เฮ็ดได้
ทำงานบริษัท
อยู่บริษัทใกล้บ้านเฮ็ดได้ 9 ปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลย มีแนวคิดก็คือต้องกลับไปพัฒนาบ้านเกิดเจ้าของ
ค่ะ
แม่ก็เลยแนะนำให้เลี้ยงปู
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดเรื่องลาออกแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่บ้านแล้วก็ทดลองเลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็ พอเลี้ยงได้จั่งซี้เดือนละก็ได้อยู่ครับ2-3
ค่ะเดือนละ
หมื่น
เดือนละ2-3 หมื่น
ก็มีขายกุ้งขายปลาเสริมไปนำครับ
ค่ะ
ขายพวก เปพวกนี้ครับเสริมๆกันไป
ค่ะ
เกษตรมันต้องผสมผสานครับยุคนี้ <laughs>
ค่ะ แมนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาสู้ผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ค่ะนิดาอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะฟาร์มปูนาค่ะพ่อพี่น้องค่ะ กันตภณฟาร์มนะคะฟาร์มไอเปียกนะคะเพิ่นเฮ็ดเกษตรเนาะ เกษตรนะคะแล้วก็เฮ็ดเป็นฟาร์มปูนาเนาะตอนนี้ค่ะนิดาอยู่ถนน สารคามขอนแก่นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่กัดเดี๋ยวนิดาจะพาไปถามไอ้เปียกนะคะ เบิงนิดาจะพาพ่อพี่น้องนะคะ มาเบิงอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่ตอนนี้ถือว่า เป็นอาชีพที่กำลังบูมก็ว่าได้นะคะพ่อพี่น้องค่ะนิดาจะพาพ่อพี่น้องเบิง บรรยากาศภายในฟาร์มเนาะนี่นิดาเข้ามาภายในฟาร์มแล้วนะคะพ่อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนิดาจะพาพี่พาน้องเนาะไปพูดคุยกับพี่เปียกนะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็น ฟาร์มปูนะคะพ่อพี่น้องค่ะอยู่ข้างถนนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของฟาร์มนะคะพ่อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่เปียกเฮ็ดอีหยังเนาะ
ยินดีครับผม
ตอนเดี๋ยวเฮาย่างไปนำเว้าไปนำก็ได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับได้ เชิญครับยินดีครับ
เฮ็ดมาจักปีแล้วพี่เปียกนี่
ที่เขาปีนี้แหละที่ครบปีแล้วครับ
อ๋อปีนี้จะครบปี
หมายถึงเปิดหน้าฟาร์มนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ มีกุ้งพร้อม
มีกุ้งครับกุ้งกิโลขาย
อ๋อ อันนี้
ว่า
เฮาเลี้ยงบ่คะนี่หรือว่า
ว่าครับรับมาขาย
อ๋อรับมาขาย นี่นะคะ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะอยากได้กุ้งเนาะก็มาได้นะคะ เดี๋ยวนี้ดาจะแปะเบอร์โทรพี่เปียกไว้ให้หลังถ่ายคลิปนะคะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ แต่ว่าหลักๆก็คือ ที่นั่นก็คือ
ปูนา
ที่เฮ็ดปูนาเดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ปูนา ส่วนมากจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ
บ่ได้
ส่วนมากจะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วเฮา
ปูกิโลนี่เลี้ยงบ่ทันแน่นอนครับ
แล้วเฮาก็แบ่งพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ค่ะ
คัดขึ้นมาครับบ่มีบ่ บ่อขุนก็คือบ่อดิน
ค่ะ
อยู่ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจังย่างไว้เบิ่งทางนั้นเนาะโซนทางนี้นะคะเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายจั่งใดเดี๋ยวให้พี่เปียกอธิบายให้เราฟังเนาะ
ได้ครับได้ ได้ครับได้
อืมค่ะบ่อนี่ก็คือบ่อ
เขาเรียกกระชังบกครับ
กระชังบก
ขนาด2 คูณ 3 เมตร
ค่ะ
บรรจุได้อยู่ประมาณ30คู่ครับจังบ่แออัด
อืม อืม
มันสิปูสิกัดกันตีกันครับเราต้องระวังกันใส่หลายมันก็ กัดกันตีกันกล้ามหลุดขาหลุดอีก
อืมอืมค่ะอยู่ในนี่มีปูบ่ค่ะพี่เปียก
มีครับมีส่วนมากกลางวันเขาสิอยู่ใต้กระเบื้องครับ
อ๋อ
เขาสิหากินเวลากลางคืนสิออกมาหากินเวลากลางคืน
ค่ะ
เขาสิมีพลังงานหลายในเวลากลางคืน
อ๋อ
กลางวันเขาสินอนหลับ
ค่ะแล้วอาหารเขาล่ะคะอาหาร
หลักๆกับพืชน้ำครับ
ค่ะ
ส่วนอาหารเสริมก็คืออาหารเม็ดปลาดุกเล็ก
อืม
อาหารลูกอ๊อด
จ้ะ
เสริมผลไม้น้ำก็ดีครับเป็นกล้วยน้ำว้าสุก
จ้ะ ค่ะ
มะละกอสุก
ค่ะ
ฟักทองสุกครับ
ค่ะ
ขนุนสุกนี่สิก็ได้ครับเกี่ยวกับของหวานใช่ครับเขากินให้คน
อืมอืมอืมผลไม้สุกอิหยังซี้เนาะ เปิดเฮาเปิดเบิ่งได้บ่ค่ะพี่เปียก
ได้ครับ
นี่นะคะนี่ดาจะพา
คู่ได้ครับ
พี่พาน้องเปิดเบิ่ง
นี่ครับกลางวันเขาสิ
อ๋อเออเห็นบ่เนาะค่ะพ่อพี่น้องค่ะ
อยู่ใต้กระเบื้อง โอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่อันนี้คือพอพันธุ์บ่คะนี่
สวยอยู่ ครับพอพันธุ์ครับ
พอพันธุ์ตัวผู้จะมีอ่าเขาเอิ้นว่าหยัง
ตัวผู้ครับ ซิกแพค กล้ามท้องครับ
<laughs> เก้าน้อง <laughs> เออ
มีกล้ามท้อง มีตัวผู้ครับ
อ๋อเขาจะอยู่เป็นคู่แบบนี้แมันบ่ค่ะ
ลบใต้กระเบื้องครับเขาอยู่ของเขาเอง
อืม อืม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 
นี่ครับ
นี่ค่ะโซนทางนี้เห็นบ่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นี่
ตัวเมียนี่ครับตัวเมียครับ
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ตัวเมียลักษณะตัวเมียจะบ่มีกล้ามท้องกันเนาะ
สวยงาม ครับผม ครับแมนครับแบนเรียบ
<laughs> เขาเอิ้นว่าหยัง แบนเรียบ
ตับปิ้ง หน้าท้องเรียบ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
แล้วเวลาเขาไข่เขาก็จะไข่
ไข่กับท้อง
เขา
ตุงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมเขาจะไข่ในหนีเลยบ่ค่ะ
ถ้าท้องไม่นี่ผมสิสังเกตทุกเวลาล้างบ่อทุกเทื่อครับ ถ้าท้องอยู่นี่ผมจะเอาไปลงบ่อดินครับ
อืม อืม
เป็นบ่อธรรมชาติให้เขาเติบโตสร้างภูมิคุ้มกันในธรรมชาติจะดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวเราจังไปเบิ่งบ่อดินโซนทางนั้นเนาะเนาะค่ะพ่อแล้วระยะเวลาส
ครับ ได้ครับ
ทางนี้ก็เป็นคือกันแม่นบ่ค่ะ
นั่นครับ ชุดเดียวกัน
นี่ดาอยากเห็นปูตัวปู ปูนนี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แท้เลยนั่นเนี่ยนี่เดี๋ยวนี่ดาอยากไปทางนี้นะคะ
นี่ครับ ครับ แข็งแรงดี
เออ นี่ อืมระยะเวลาที่เขาแบบว่าเขาเอิ่นว่าหยังตั้งครรภ์บ่
ตั้งครรภ์กับ
ไข่อ่ะ
ช่วงเขาตั้งไข่สิประมาณ4 ถึง 6 สัปดาห์ได้ครับ
4 ถึง 6สัปดาห์ อืม
จะเป็นไข่เหลือง แล้วก็เป็นไข่ดำคือท้องดำเขาเรียกปูท้องดำคือปูพร้อมลงเดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
อืม
อันนี้เลี้ยงเสริมครับเป็นแหนแดงครับ
อันนี้แหนแดง
ใช่ครับเป็นอาหารปูคือกันครับ
อ๋อเป็นอาหารปูคือกันอืมมีแบ่งบ่ค่ะนี่เฮาแบ่งนำบ่
ผม ได้พันธุ์จากเกษตรมาครับผมก็เลยเอามาเพาะขายไปนำครับ
ค่ะเออดีนะคะ
ชื่อพันธุ์อาชอร่าครับ
พอขาย อาชอร่าแล้วราคาขายพี่เปียกขายจังไดค่ะ
แหนแดง หน้าฟาร์มขายกิโลละ100ครับ
หนาฟาร์มขายกิโลละ100นะคะ
ในเพจก็มีนะครับ
อืมอืม
ของ Shopee
อืม
2 ขีด 30 บาท
ค่ะ
ส่ง ส่งถึงบ้านเลยครับ
อืมนี่นะคะแหนแดงนอกจากแหนแดงนี่นอกจากปูแล้วอีหยังกินได้ซะแน่ค่ะ
ปลาครับเป็นอาหารปลา
เป็นอาหารปลาไกลเนาะ
ปุ๋ยต้นไม้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยข้าว
ค่ะ โอ้
ใส่แทนปุ๋ยเคมีเลยครับอันนี้
เลี้ยงยากบ่ค่ะพี่เปียกสมมุติว่าพี่น้องเฮาแบบว่าสึกอยากได้แหนแดงอยากเลี้ยงแหนแดงเสียค่ะ
บอครับ อ๋อโอเคคันสิเลี้ยงคือหนึ่งก็ใส่ดินครับ ดินอะไรก็ได้สองแล้วก็ปุ๋ยคอก สามน้ำไม่ต้องหลายเขามักน้ำหน่อยๆแค่นี้แหละ
อืม
ระยะ30 เซนครับ
ค่ะ30เส้นระยะน้ำนะคะ
ครับ
โอเควิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆก็คือเตรียมดิน
เตรียมดินเตรียมบ่อเลี้ยงใส่กะละมังก็ได้ครับ
เตรียมบ่อ อืม
ครับผม
ค่ะฟังทางนี้โซนทางนี้ก็เป็นแหนแดง
อันนี้คือเต็มแล้ว คือเขาเบียดกันแล้วผมต้องตักออกเพราะว่ามันเยอะ
อ๋อ
จะไปให้ปูให้ปลากินครับ
อืม ค่ะเท่าที่พี่เปียกเลี้ยงแหนแดงมานี่โดนบ่เขาแบบเขาที่เขาขยายพันธุ์น่ะ
อ๋ออันสมมติเอาตัดออกแค่นี้เนาะอีกสักบานนึงก็เต็มครับ
ค่ะ โอ้โหโอ้โห
เขาสิแตกตัวของเขาเอง
ค่ะ
คือใส่แสงแดด
อ
กับืปุ๋ยกับน้ำกับดินนี่แหละ
ม ค่ะ
ผสมผสานกัน
ค่ะอยู่นี่กะโอ้ฟงฟังโซนทางนั้นกับปลูกเป็นพืชผักนะคะนอกจากมีปูนามีแหนแดงนะคะเออ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวจะไปเบิ่งบ่อดินแม่นบ่ค่ะพี่เปียก
ครับบ่อดินครับ
อืม โอ้บรรยากาศภายในฟาร์มคือแบบอากาศดีดีนะคะมื้อนี้ร่มดี
เชิญครับ ขอบคุณครับ
<laughs> มื้อนี้ร่มดีแห้งนะคะ
ผมจะปลูกผสมผสานนี่
อืมปลูกผสมผสานเนาะ
ครับ
แล้วพี่เปียกวางแผนไว้บ่เฮาวางแผนไว้บ่ว่าเฮาจะ
ครับ
เฮ็ดอีหยังจังซี่ไหมคะ
อ๋อเกิดที่นี่ โปรเจกต์คือสีเอสของนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
อ๋อ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ เขตภาคอีสานนะครับ
ค่ะค่ะ ดีดีเลยนะคะอันนี้เฮาก็ย่างมา <laughs> ย่างมาโซนบ่อดินแม่นบ่ค่ะพี่เปียก
ใช่ครับอันนี้ครับ
อืมอ๋อฟังทางนี้
ผมมีสองบ่อครับ
อ๋อจะเป็นแบบนี้แล้วเราต้องใส่น้ำให้เขาบ่
ต้องใช้ครับกับเฮ็ดหลอกเป็นแรงแน่ฝนแน่เดี๋ยวพอปูเขาสิมาแบบ
อืมอืมอืม ค่ะ
ช่วงฝนช่วงน้ำ
ค่ะนี่เป็นบ่อดินนะคะแต่บ่ใครเห็นอ่ะ
ใช่ ทั้งมันเลยครับ
บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น
กลางวันเขาสิลบ
กลางวันเขาจะลบ <laughs> นี่ด่าต้องว่าย่างมือแรงเลย
เขาออกว่า
เออนิดาต้องมายามมื้อแลงนะคะ นี่มื้อนี้พี่เปียกพานิดาทัวร์เลยนะคะจักไรค่ะพี่เปียกที่เฮาเฮ็ด
มีอยู่2ไร่ครับผสมผสานน้ำครับมีทุกอย่างในนี้
ค่ะ อืมนี่เดี๋ยวนิดาจะพาเบิงบ่อดินที่เลี้ยงปูเนาะ อืมแต่ว่าบ่เห็นโตเขา
กลางวันเขาสิอยู่ในปืดน้ำในกระเบื้องนี่เขาสิ
ค่ะ อืมบ่เห็นโตเขาแต่ว่านิดาจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮ็ดลักษณะจั่งซี้นะคะ
แบบ
เพื่อพ่อพี่น้องจะเอาไป เลี้ยงเนาะอยู่ฟาร์มของเฮานะคะ อืม ค่ะ
ครับ
นิดาอยากรู้ว่าเป็นหยังพี่เปียกคือแบบมีแนวคิดว่ามาทางเกษตรเลี้ยงปูปลูกพืชจั่งซี้ค่ะ
อ๋อครับแต่ก่อนผมก็ทำงานบริษัทครับเฮ็ดได้
ทำงานบริษัทอืม
อยู่บริษัทใกล้บ้านเฮ็ดได้ 9 ปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลย มีแนวคิดก็คือต้องกลับไปพัฒนาบ้านเกิดเจ้าของ
ค่ะ
ก็เลยปรึกษากับแม่ครับก็เลยอยากแม่ก็เลยแนะนำให้เลี้ยงปูผมก็เลยตัดสินใจโอเคผมสิกลับบ้าน
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดเรื่องลาออกแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่บ้าน
มีความรู้เรื่องปูมาก่อนบ่ค่ะ
ก็ศึกษาจาก YouTube ศึกษาจาก Google ก่อนครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทดลองเลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็ พอเลี้ยงได้อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็
<laughs>
ลงมือลงมือเลยแม่นบ่คะ
ครับ ก็เลยแม่ก็เลยว่ามาลงมาเฮ็ด ผมก็เลยตัดสินใจ
อืมย้านบ่ค่ะพี่เปียกตอนแรกๆย้านบ่
ก็คือ
ย้านแบบล้มจั่งซี้ค่ะ
อ๋อตอนแรกมีครับมีอารมณ์นั่นคือแต่เราต้องสู้ครับเฮ็ดเกษตรเราต้อง
อืม ค่ะ
อดทนมีความอดทนสูงครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนตั้งแต่เฮ็ดมาจนปีหนึ่งนี่แบบเคยล้มบ่เคยแบบบ่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีปัญหาปูตายจั่งซี้ค่ะ
อ๋อบ่ครับ บ่ท้อครับก็คือ ต้องเฮ็ดสร้างพลังบวกให้เจ้าของหลายๆครับ
ค่ะสำหรับเรื่องรายได้จากการเฮ็ด
ครับ
ปูขายปูอิหยังซี้ค่ะของพี่เปียกอะประมาณปีละเท่าใดคะ
อ๋อตกเดือนละก็ได้อยู่ครับ2-3
เดือนละเดือนละ
หมื่น
อืมเดือนละ2-3 หมื่น
ก็มีขายกุ้งขายปลาเสริมไปนำครับ
ค่ะ
ขายพวก เปพวกนี้ครับเสริมกันไป
ค่ะอืม
เกษตรมันต้องผสมผสานครับยุคนี้
ค่ะแม่นค่ะอืม
<laughs> ปู
จับคู่
เป็นแม่พันธุ์
โอ้โฮ
นี่คือพันธุ์พระเทพนะครับ
พันธุ์พระเทพ
สีม่วงๆอย่างเงี้ย
อืม
ของขาย ไม่เป็นไรปูนาเขาจะลอกคราบเองครับ
อา
แล้วก็โตไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
ๆอันนี้ไม่ต้องมีอะไรมัน
นี่
สัญลักษณ์ของการล่อตัวเมียที่
อ๋อ
เป็นล่อฝ่ายเมียให้เข้ามา
นี่ อ๋อเหรอคะนี่เป็นความรู้ใหม่ของนิดาอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ค่ะ
แม่น
วิธีการ
บ่ต้องจะไปจับเพียกให้เขาเขาสิ
อ๋อวิธีการล่อตัวเมียนะคะ
นั่นเอง เขาสิล่อตัวเมียให้เข้ามา
อืมๆๆนะคะ นี่พอดีว่ามาโทมกับ จับพ่อแม่พันธุ์ให้ลูกค้าพอดีนะคะ
ครับผม
นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะพ่อพี่น้องค่ะอืม
เห็นทะเบียนไว้หรอครับ